สวัสดีครับ และเราก็มาอยู่กับเกม Ib นะครับ กับผม TopHiw KyoKai จากหิวหิว Channel นะฮะ โอ้ยที่เห็นขึ้น continue เพราะก่อนที่ผมจะไปบวชผมก็ได้เล่นไปจี๊ดหนึ่งจี๊ดเดียวจริงๆ โอเคโอเคงั้นผมมาเริ่มใหม่กับทุกคนนะครับมา <sighs> ในบ่ายแก่ๆวันหนึ่งเอ้ยบ่ายต้นๆสิเนาะ early บ่ายเช้าๆบ่ายๆเพิ่งเริ่มบ่ายในใต้ท้องฟ้าสีเทา <coughs> อีฟและครอบครัวของเธอ กำลังอยู่บนเส้นทางที่จะไป พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ดิเขาเรียกแกลเลอรี่นะแกลเลอรี่ศิลปะ โอเค จำได้ไหม จำทุกอย่างได้ไหมอีฟ โอ้ do you have the handkerchief มีภาชนะด้วยเหรอ รู้ไหมว่าใครให้ตอนมันเกินอ่ะ เก็บไว้ให้ดีๆนะ ในกระเป๋าของเธอ เข้าใจไหม อย่าทำมันหายนะแหมมีดุมีดุด้วย มีดุด้วย ใครดุยังไม่รู้เลยเนี่ย และแล้วเราก็มาอยู่ ใน Art Gallery นะฮะ โอ้อ๋อนี่คุณแม่สินะ Well we here โอเค เราอยู่แล้ว อยู่นี่เราอยู่นี่แล้ว <laughs> ขอโทษครับ หล่นหล่นหล่น cast เกมยาวครั้งแรกหล่น โอ้ยหล่น ตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่มาใช่ไหม ใช่ไหมอีฟ เราอยู่นี่วันนี้อะไรเนี่ย มาดูงานของ อ่านอ่านอะไรดี เกอร์ทีน่าอ่านเกอร์ทีน่านะ โอเค เราจะมาดูงานศิลปะของเกอร์ทีน่านะ ไม่ได้มีแค่รูปภาพนะ มีทั้ง sculpture นี่งานปั้นปะอืม น่าจะงานปั้น แล้วก็ พวกอะไรนะ creation อ่ะช่างมันขี้เกียจแปล I don't doubt that even you enjoy ฉันไม่สนหรอก ขอให้เธอสนุกกับมันนะ อีฟ <coughs> ยังเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยครับ Should we get to the reception desk? เราไปที่โต๊ะประชาสัมพันธ์กันเถอะอ่าโอเค ไปกันเถอะ ดึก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  ไม่เห็นอีฟพูดอะไรเลยแม่คุยรู้เรื่องได้ไงวะ อืม อยากไปก่อนเหรอ ได้สิ อีฟอ้าวจริงด้วย แค่ต้องแน่ใจว่า ต้องเงียบในแกลเลอรี่นะ เข้าใจไหม อะไรเนี่ยอยากให้คนอื่นรัก ทุย Don't make a ruckus ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่แปล แล้วก็อย่าให้คนอื่น Is any need to worry about you มันไม่ต้องเป็นห่วงเธอมากหรอกฉันว่า Don't cause the visitor อย่าทำให้ผู้เยี่ยมชมคนอื่นมีปัญหาล่ะ เข้าใจ เข้าใจนะโอเค เข้าใจ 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 เดินคุยแม่มอ๋อคุยด้วย อย่าเข้าไปในนั้นอีฟอ๋อไม่เข้าก็ได้ รูปอะไร Well meaning ความหมายที่ดี ไม่รู้บางคำอ่าไม่รู้ เออ I feel it sucking me in มันรู้สึกเหมือนโดนดูดเข้าไป จุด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 แดกจุดเข้าไป อืม so this is that thing they put in all the magazine อะไรวะ อยู่ใน magazine อ๋อ ไอที่โปสเตอร์นะ I want to barely to see ฉันรู้สึกแย่มากที่ได้เห็น This place with my own eye มันติดอยู่ในตาฉัน It's completely different from seeing it in the book มันแตกต่างจากที่เห็นในหนังสือมาก บรรยากาศมันดูดูเหมือน รู้ใช่ไหม ไม่รู้เว้ย <laughs> อืม Like looking down deep รู้สึกเหมือนลึกมากเลย into the sea from the surface เหมือนมองเข้าไปในทะเลลึกจากบนหน้า of the deep the world wide man will never stand to จุดจุด to อ่านไม่ออก that world I decide that I would ไม่รู้ it within the canvas อ่าไม่รู้บางคำ ใครอะ Man this is thing was real มันของจริงมากเลย I promise pee myself into night เอ้ยมันบอกว่าจะเยี่ยว รู้สึกข้างล่างจะไม่มีอะไรนะ ขึ้นบนดีกว่า เราเห็นตัวละครหลักของเรานิดนึงนะฮะ เราจะไม่สน เราจะไปเจอเขาในแกลเลอรี่ทีหลัง เอาละ และนี่คือ นี่คือเห็นดวงจันทร์นั่นนะ นึกถึงโทโฮยังไงไม่รู้ โอเค นั่นคืออีเวนต์หลักของเราที่เราจะเข้าไปนะครับ โลก โลกอะไรโลก ฉันรู้จักคำนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับ ไฟดับ นั่นแหละ แล้วเพลงก็หายไป จะเงียบทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ เงียบกริบเลย เออ นี่ไง นี่คงจะเป็น sculpture ไม่รู้เว้ย เหมียว น่ากลัว หลบดีกว่า อ้าว หายหมดเลยจริงๆเนี่ย และแล้ว ไม่จ่ายค่าไฟกันหรือไง สึกจะ save นี่เห็นนะเล่น save ใหม่ save สามที สึก เดี๋ยวตัวนี้ก่อน <laughs> ล็อกล็อก อือหือเมน เมน เมน มีเมน หลบ หลบ มีใครรอบๆเลย <coughs> เสียงมาจากไหนไม่รู้ ขึ้นบนดีกว่า เงี้ยวเอ้ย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  ใครอะ หืมขอสามที ไม่มีใครอยู่ครับ ไม่มีใครอยู่ มีผมอยู่คนเดียว เอ้ย มีหนูอยู่คนเดียว อืม อือหือ หมึกย้อย หมึกย้อย เราจะไม่สนมันครับ เราจะไปสำรวจก่อน เหมียว ไหน Dark Facial เหมียว เหมียว ถ้าไม่มีอะไรละ มา เรามาไฟกันดีกว่า มีอะไรอ่ะวอนเนาะ The Blue Liquid อะไรของเหลวสีเขียว เอ้ย สีฟ้า ไหลมาจากหลังรูป อึ๊ะ อื้อหือ ตกใจ คำอีฟ คำอะไร ยังไม่อยากไป ไปไหนอะ Come down below if มาข้างล่าง if อิว ความป่วยจะโชว์ ทุย I น่าจะเป็น I will นะครับ I will show you some place secret เราจะ จะโชว์ พื้นที่ลับ ที่ลับ ที่ลับ เราจะไปดูของลับกันนะครับ อ๋อ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทุย มาอยู่ในแกลเลอรี่เนี่ยนะ ไป เดี๋ยว save ก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ <coughs> ตึงดืด ตึงดืด ใครเอารั้วออก ไม่รู้ ไม่ลงได้ไหม ไปดูก่อน มีใครอยู่ไหม Anybody home ไอลงมานะ home เออ กุหลาบ อะไรสปิริต ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย ตกใจแม่งมันไออะ ไอทำไม ลงได้ อือหือ แดง น้ำเงิน แดง น้ำเงิน ขวาร้าย ขวา ร้าย ซ้าย ดี ขวาตาย ซ้ายสลบ ไม่ตายเลย ตายกันดีกว่า คำ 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 กูยังไม่ถึง เอาคนละ คนละคำกันนะครับ เอา เอา เอากุหลาบ ไปแม่ง อ๋อ ประตู เรียก อือหือ เฮ้ย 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 ขยับได้เว้ย You are lost are อะไรไม่รู้ weight of life อะไร น้ำหนักของชีวิต เย้ <laughs> มา ไอ้ เมื่ออะไรกุหลาบ so to you so to will you แล้วเธอจะอะไรเอาไว้ไป ทำไมมันต้องมีผมย้อยออกมา รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างอยู่รอบๆกุญแจนะครับ เราจะทำยังไงกับมันดี เก็บ เตรียมตัวนะครับ อ้าวแลบลิ้นใส่กูว่าแล้ว อะไรอะ อะไรอะอ่านไม่ออก T H I F T ป่ะ ตีบเหรอตีบเหรอ โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันยืนยันมันยืนยัน ไม่ได้ขโมยก็มันล่วงอยู่เฮ้ย นั่นไงเฮ้ยเอาบันไดกูขึ้นมา <coughs> ไปก็ได้วะ ปลาเหรอไม่รู้ดิ กูก็ไม่รู้ จะเล่นกันสักพักนะฮะ เซฟยิกยิกอะ อ่าเราใช้กุญแจไฟฟ้าโอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหยียบ ไอ้เหยียบแมลงเหรอ อะไรอ่ะ แอมไออ๋อเป็นมด ฉันชอบรูปวาด นายเป็นรูปวาดของฉันนั้นเจ๋งที่สุด ไอไลฉันอยากเห็นมันอีก บัด มันไกลเหลือเกิน มาดิฉันจะพาไปไปไหม คุยกับมดรู้เรื่องอ่ะสุดยอดอีฟเธอเป็นใครกันแน่ โอ้ว่าละทางขาด <coughs> สุดยอดอะอีฟเธอเป็นใครกันแน่ ระวังระวังเอช ระเบียงเหรอ ผือขอบมั้ง เฮ้ย ตกใจมีแฟนๆจะ shake hand นะครับผมไม่สนไม่สนไม่สนโอ้ยนั่นไงโดนตบละ อือหือแฟนๆอยาก shake hand ก็ไม่บอก แค่นี้โดนตบเลยเหรอโอ้แค่นี้ต้องตบกันเหรอ ล็อกว่าละ เฮ้ย <laughs> แค่นี้ต้องตบกันนะโหคิดดูอะไรวะ เฮ้ยเนี่ยโอ้เอารูปมดมาน้องมด ใช่ฉันจำได้ จอง แล้วมดก็ตามนะครับ น่ามดไม่ตามเว้ย โอ้นั่นรูปวาดฉัน เย่มันเจ๋งเหมือนที่ฉันจำได้เลยสแตร์จ้อง ไหนบอกจ้องงู ไปละ ไม่ข้ามหลุมมันพื้นไม่ได้ เอาเอาลูกมดวางเอื้อมดตาย ไม่ขาดด้วยมดตายอ่าเหยียบซ้ำไม่ได้ นั่น แล้วก็คิดว่ามันสุดสุดแค่นี้ แม่งมีพลังงานหลบอยู่หลังเงามืด รูปอะไร อี พี หรอ ไม่รู้ มีปัญหา หุ่นไม่มีหัว หัวมึงอยู่ไหน หัวมึงอยู่ไหน เก็บ นั่นไง เฮ้ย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  เฮ้ยเหี้ยกูหนีสิครับแม่แบบอุ้ย โลโลฆ่าไม่ได้เด้ ฆ่าไม่ได้เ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 ด้ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกไหมครับ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกไหมครับ รูปรูปฉันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ ระวัง ระวังอีกแล้ว ไม่เป็นไรเว้ย แย่สุดยอด เซฟก่อน ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแตกอะ แค่ต้องกี่นาทีแล้วนะผมเล่นผ่านไอ้รูปแมวนี้ไปผมจะเลิกนะฮะ กูกลัวครับ โอ้โห โอ้โห ไฟดับ ไฟดับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเหลือง น้ำเหลือง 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 ใครตับแตกแถวนี้ หืม หืม อะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม ถ้าจะไม่มีอะไรนะ โอเค งั้นก็ไป เฮ้ย มันกล่อง กล่อง กล่องว่าง กล่องว่าง ของว่าง เงียบ มันแดงแดง นั่นไง นั่นไง <laughs> อย่ามายุ่งกันโนอุ้ย อุ้ย เฮียตกใจ เย็ด ป่าไม้ ส่วนหาง ไป สัตว์ยัด ยันไม่ได้เหรอ อือหือ นายเป็นใคร อุ้ย นั่นไง นั่นไง น้ำเหลือง แค่นี้ต้องสาดน้ำเหลืองใส่อะ มาเล่นซ่อนแอบกัน แล้วเธอก็หายไป กด ไม่มีอะไร กด อ่า กูเจอมึงละ เจอฉันแล้วนี่ เอารางวัลไป รางวัลอะไรวะ อะไรร่วง เสียงมันอะไรร่วง เฮ้ย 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 หัวปลา อืม Chief Talent Chef Talent มาใส่ตรงนี้แน่เลย โอ้โห จะร้องกันทำไมเนี่ยฮะ ปวดหูเลย นี่ ทุย ทุย แค่นี้ทุยอะไรอ่ะ ทุย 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 นี่ ทุยไม่โดน นี่ ทุยก็ไม่โดน เก้า เก้าแดง save เดี๋ยว มันยัง อี พี หนึ่งอยู่อะ จะเล่นให้จบเป็น อี พี ไปนะครับ ระวังริมฝีปาก งั้นกูไม่ไป เฮ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ย อย่าทำให้ตกใจกันดิ อะไรอะห้องของคนโกหก ใครโกหก ใครโกหก ใครมันโกหก อะไรอะ Stand in front of statue หนึ่งหน้าหุ่น ไปสามตะวันตก <coughs> ใต้หนึ่ง นั่นคือคำตอบ ไป สี่ตะวันออก เหนือสอง ตะวันนั่นคือคำตอบ เสือขาวพูดถูก อ่ะ ไปหาเสือขาว อะไรอะ ตะวันออกสอง ใต้สอง yellow พูดถูก yellow บอกขาวถูก อ่ะ คนพูดถูกคือเขียว อ้าว เอาละ มันมีให้กันสามตัว เขียว ตาล ขาว ยกมือ มึง มึงยกมือ ยกมือเหมือนกัน ยกมือ ยกมือ เอาใครดี ใครดี ใครดี เอ่อ ชอบสีขาวอะ อะไรนะ ซ้ายสองลงสองใช่ป่ะ เอ๊ะ ตะวันออกนี่ซ้ายหรือขวาครับ ไม่รู้อะไปซ้ายละ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ดึง เอื้อ โอ้โห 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 หายไปสอง หายไปสอง โอ้โห โอ้โห โหดจริง เอาละ เอาไอ้คนเอาเนี่ยแหละ อ่ะ แล้ว อะไรวะ ลืมเลย ลืมเลย ไม่รู้อะ แต่ว่า อีส อีสซ้ายหรือขวาวะ เหนือใต้ ออกตกขวาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง อ่ะ เฮ้ย สี่ม่วง เสียงอะไรวะครับ เหมือนมาจากข้างนอก เดี๋ยว สี่ใช่ป่ะ เมื่อกี้เก้าแดงเนาะ อือหือ กูอ่านได้ไหม โกหก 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 ใครโกหก มึงอะโกหก อืม ไอ้น้ำตาลกูพูดความจริงหน่อยไม่ได้ อือหือ รู้สึกเหมือนมีพลังงาน อ้าว เฮ้ย เขียวกูอยู่ไหนอะ ไม่รู้ เอ้ย พลังงาน พลังงาน สิบแปด สิบแปดเขียว เก้าแดง แล้วก็สี่ สิบแปด เก้า สิบแปด คูณเก้าก็แปดเจ็ดสองลบเจ็ด เก้าหนึ่งเก้า สิบหก ร้อยหกสิบ เท่าไหร่นะ สอง บวกสี่ ร้อยหกสิบหก โอ้เย่ แปปเปิล เอามาไหมอ่ะ เฮ้ย หลับตาวิ่งเลยกู ไม่สน ไม่มีทางไปแล้วอะ มา หิว ให้อาหารกูหน่อยนั่นอาหาร เอาไหมกู ให้ให้อ่ะ เอาไป เงียบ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  อร่อยดีนะ โอเค ฉันได้ผ่าน ผ่านทางปากแค่เนี้ย กูไม่ตายแน่นะ กู save ก่อน นะผ่านปากนี้ไปกูจะเลิกนะครับ เมื่อกี้กูก็พูดกูจะเลิกตั้งนานแล้วนะ โอ้โห กูไม่เลิกละ กูรอจุด save ต่อไป โอ้ยน่ากลัวไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย กูรู้สึกถึงลางไม่ดี <coughs> เตรียมวิ่ง วิ่ง วิ่งเลย อือหือ อือหือ อืมเฉียวหัวไปนะอิฟ เฉียวหัวไปนะ เฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะ บรีดลมหายใจ อะไรอะ แล้วในนั้นอะอะไรอะ อะไรอะ save save อ่า ผมก็อยู่หน้าประตูแดงนะครับ โอ้ยจบแล้ว สะดุ้ง สะดุ้งหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ พอแล้ว ผมเลิก เลิกละไอ้ ไม่เอา ไม่เข้า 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 save ใหม่ save ใหม่ โอเค ไม่เข้า ไม่เข้า อ่า แล้ววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ TopHiw KyoKai นะครับ สวัสดีครับ โอ้ย แม่งขนลุกเหนื่อยเลย